สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Code Geass Lost Story ในเซิร์ฟเวอร์ Global นะครับ ที่เพิ่งเปิดเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากันต่อนะครับ ก็ตอนนี้เคลียร์ mission ได้รับตั๋ว สี่ ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใบแรกนี่ได้จากการเคลียร์ mission Beginner นะครับ ก็อย่างแรกนี่คือต้องเล่นจบ chapter ที่ หนึ่ง นะครับ แล้วก็อัปเกรดไอ้พวก Nightmare Frame นะครับ แล้วก็อะไรพวกนี้จนครบ สิบสี่ mission นะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะรับไอ้ตัวตั๋วสีม่วงนี่ได้นะครับ เป็นตั๋วการันตี สี่ ดาวนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์อีก quest หนึ่งก็ได้ เป็นเคลียร์ weapon เอ่อ unlock weapon นะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน อ่า แล้วก็
プレゼントボックスに
มีเพชรอยู่อีก สี่พันห้าร้อยนะครับ
アイテムが届いているよ。
แล้วก็อันนี้จากการเคลียร์ mission นะครับ จะได้ตัวเจเรมี่สามดาว แล้วก็หุ่น Nightmare Frame Sutherland นะครับ Pure Blood อ่ะกดรับมาได้เลยนะครับ โอ้ เป็นสายตัวบุกอีกแล้ว
お分かりです。私たち。
ตัวไหนอีกแล้ว รู้สึกว่าไหนนี่จะเยอะนะเนี่ยตอนนี้
ジェレミア・ゴッドバルトだ。
อ่ะได้มาแล้วนะครับ
殿下を。
เจเรเมียกดวาว กับหุ่นซัตเทอร์แลนด์นะครับ
認めてもらうためにはまだ足りない
โอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันนะครับ
かな。もっと頑張らないとね。
ก็สำหรับใครที่อยากจะหาหุ่นเพิ่มนะครับ มันก็จะมีที่น่าสนใจเป็นพวกแพ็คเติมเงินนะครับ อย่างอันเนี้ย One Time Item Pack Now on Sale นะครับ กดบวกข้างบนตรงนี้ รู้สึกว่าเติมเนี่ยจะได้ตัวแคเรนนะครับ แคเรนสี่ดาวนะ แล้วก็ตัวหุ่นแท้งนะครับ เป็น Gasco แคเรนเวอร์ชันอ่าซึ่งตัวนี้ใช้คอร์สน้อยนะครับ เป็นตัวแท้งอยู่แล้วด้วยนะครับ เติมแค่นี้เอง ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ ก็ได้ตัวละครนี้แล้วนะ <laughs> อันนี้มีแพ็คอย่างอื่นแถมมาอีกเต็มเลยนะ ก็จะมีตามนี้ อ๋อ มีเติม ยี่สิบสี่ เหรียญด้วยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า Battle Pass นะครับ เออ Battle Pass ตรงเนี้ยนะ ก็รู้สึกจะได้เพชร สามพัน นะครับ สิบแปด เหรียญ แต่อันนี้จะต้องจ่ายเป็นรายเดือนนะครับ เวลาเรายกเลิกอาจจะต้องไปยกเลิกกับไอตัว ตัว Google Pay นะ ควรจะต้องเป็น ไอ ดี ที่ไม่ใช่ ไอ ดี ไก่นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลายกเลิกไม่ได้มันตัดบัตรนะ โอเค อ่ะ ทีนี้เรามีเพชร สี่พันห้าร้อย แล้วก็ตั๋วหนึ่งใบ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่านะครับ อ่ะสำหรับตั๋วรุ้งนะครับ ถ้าเกิดใครได้ตัวละครครบตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย อยากจะดองไว้ก็ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีตัวเพิ่มหรือเปล่านะ เพราะว่าเซิร์ฟ global เนี่ยเราก็ไม่รู้ข้อมูลนะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟจีนเนี่ย มันมีตัวมาเพิ่มนะ มีเซโร่แล้วก็บุไรเซโร่นะครับ รวมถึงมีกาลาฮัตด้วยนะ ถ้าสุ่มตอนนี้มันจะมีตัวอยู่แค่นี้นะครับ ซี ทู แคเรน ซูซูกิ ไม่ใช่ซูซูกิ ซูซาคุ ซูซูกิมาไงวะ คอเนเลียนะ ยูเฟเมียนะครับ ลูลุส เนี่ยพวกตัวสามดาวมีแค่นี้เอง สี่ดาวมีแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะครับ เออ โอกาสออกก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืออยากจะจะสุ่มก็ได้นะ หรือว่าจะผ่านไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่เดี๋ยวมันก็มีตั๋วให้อีกนะ ตอนวันที่สามนะครับ จะดองไว้ตรงนั้นก็ได้ โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากันดีกว่า ไอ้นี่ตู้เติม <laughs> ตู้เติมนี่คือสุ่มแล้วการันตีสี่ดาวเลยนะ เอาละ จัดไป ในนามของ ลูลุสวีบิทราเนีย ขอสั่งให้รุ้ง <laughs> จะมาไหม มันต้องได้ป่ะ เพราะก่อนหน้านี้สุ่มไปนี่เกลือไปเยอะแล้วเนี่ย <laughs> เอ้ย ไม่มีลุงเลย โอ้ย
条件は全てクリアされた。
ลูลุส <laughs> คำสั่งกีอัดเราไม่ได้เรื่องเลย เกลือ นี่ก็เกลืออีกเหมือนกัน เออ เกลือรัวๆ อะไรเนี่ย จะให้เราเล่นแค่ซูสคุตัวเดียวเองเหรอ สามดาวนี่อย่างเยอะ
モラトリアムできるね。
ตัวนี้สามแล้วอ่ะ มิลลี่ ก็สำหรับเพชรนะครับ ถ้าเกิดใครเหลือเนี่ย ก็สามารถดองไว้รอเอาตัว meta อย่างเซโร่นะครับ
面白い機体があるじゃないか。そんなことよりさ。
กับบูไรเซโร่ได้นะ ลอย ลอยมาทำไม นาโอมิ โอ้ยมันจะไม่แตกลุงจริงดิ โอ้เงียบเลย บ้าน่ะ <laughs> โอ้ย เกลือ พระเจ้าช่วย โอเค ถ้างั้นก็คงต้องพึ่งตั๋วแล้วล่ะ ขอเป็นคอเนเลียละกัน จะได้ไม่ซ้ำกัน แล้วจะได้ได้หุ่นด้วย ถึงคอเนเลียมันจะใช้คอร์สเยอะก็เถอะ แต่มีไว้มันก็เท่ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเติมตังเอาแคเรนเอาก็ได้ คอเนเลียนะ เออ ขอสั่งในนามของอะไรดี <laughs> คิดไม่ออกแล้วตอนนี้ เอ๋
すでにチェックメイトだ。
เดี๋ยว เดี๋ยว ยังไง
これは契約。
ซีทู โอ้ย
力をあげる代わりに
ตัวนี้ไม่ได้หุ่นนะครับ
私の願いを一つだけ叶えてもらう。
私はシーツー。
เดี๋ยวไปดู skill ก่อน รู้สึกมันจะมี ซี ทู อยู่เวอร์หนึ่งที่ค่อนข้างเก่งนะครับ ตัวนี้ปะวะ <laughs> แอบแอบเชียร์ตัวเอง แต่ตัวนี้ไม่ได้ Nightmare Flame นะ
依頼を達成したみたいだよ。
ไปเช็คซิ ก็ตัวนี้เกลือไปตามระเบียบนะครับ <laughs> เรียบร้อยนะ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าทีมมันก็พอเล่นได้นะครับ เอาเจเรเมียมาเข้าทีมแล้วก็ ซี ทู นี่ไม่รู้จะยัดตรงไหนเหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราเติมเอาแคเรนมาก็ได้นะครับเป็นแท้งมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
依頼を達成したみたいだよ。
ทีมมันก็อาจจะแข็งแข็งขึ้นนะครับ
報告しに行こう。
เดี๋ยวไม่แน่อาจจะทำ ไอ ดี ใหม่ก็ได้ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งก่อน ดูความขยันก่อน <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้วครับ ด้วยความเกลือกับน้อง ซี ทู อย่างน้อยก็นางเอกของเรื่องนะเฟ้ย
依頼をクリアした。
โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
頑張るじゃないか。